สวัสดีครับผมอาจารย์สมศักดิ์แห่งตลาดนัดจตุจักรอันนี้เป็นกลอีกแบบหนึ่งนะครับ ทำเป็นตุ๊กตาไล่ฝนของ EQ สั่งทำเป็นไหมครับอย่างนี้เป็นหัวลักษณะอย่างนี้ เวลาเล่นเราก็จะจับมาลักษณะอย่างนี้แล้วเราเอามืออย่างเงี้ยแล้วก็ดีด ใช้นิ้วมือเนี่ยดีดนะครับ ว่าตุ๊กตาเนี่ยมันมีนั่นแต่จริงๆแล้วที่มันไปได้เพราะเราใช้นิ้วมือดีด ดีดปุ้งมันก็จะโดดปุ้งนะครับใช้ตัวนิ้วมือเนี่ยดีด นิ้วมือนี่ดีดนะครับดีดลักษณะอย่างนี้นะครับแต่แล้วมันก็จะกระโดดได้ อันนี้ไปหลอกเด็กๆดีครับเนี่ยจับ ไม่ต้องลงทุนมากนะครับแต่ใช้ได้ผลจับอุ้มอย่างนี้แล้วก็ดีด ดีดแล้วเดี๋ยวมันก็จะพุ่งไปเลยอดีตเข้าแง่งอย่างนี้ดีดตึงตึงตึงเขาเรียกตุ๊กตาไล่ฝนของ EQ สั่ง ดีด ครับแล้วเราก็จับนะเอามือหลบมานะครับหลบอย่าให้เขาเห็นแล้วเราก็ดีด ลองเอาไปเล่นเลยดูครับอันนี้คุณครู จากต่างจังหวัดเขาขอมาสวัสดีครับ